เช้าตรู่หมอกขาวคลอเคลียทิวเขาด้านหลังของวัดป่าโสภาราม วัดเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาของอำเภอชนบทในภาคอีสาน ผู้คนในหมู่บ้านรอบๆ ต่างศรัทธาหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ผู้เคร่งครัด และเชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ในบริเวณวัดนี้มีแม่ชีคำเอื้อย หญิงวัย 50 ต้นๆ ที่เข้ามาบวชชีตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว ภายนอกของนางดูเป็นหญิงเรียบร้อย สวดมนต์เช้าเย็นไม่เคยขาด ขยันช่วยงานวัด ไม่ว่าจะทำความสะอาดศาลา หุงหาอาหารเลี้ยงพระ หรือดูแลแขกที่มาทำบุญ ชาวบ้านต่างเอ่ยปากชมกันว่า แม่ชีคำเอื้อยเป็นคนดีมีบุญ คงบวชชีได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์อันใสสะอาดนั้นกลับแฝงไปด้วยความลับที่ไม่มีใครรู้ ทุกๆค่ำคืน หลังพระฉันเพลเสร็จแล้ว เหลือข้าวปลาอาหารมากมาย แม่ชีคำเอื้อยจะแอบเก็บห่อข้าวแกง กล้วย มะม่วงสุก จากต้นในวัด ใส่ย่ามเก่าๆของแก แล้วนำกลับไปบ้านญาติสนิทที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน บางคืนก็ถึงหอบใส่กระบุงไปแจกญาติพี่น้องเหมือนเป็นของตัวเอง นอกจากนั้น นางยังชอบนั่งนินทาพระภิกษุในวัดกับชาวบ้านที่มาใส่บาตร บางครั้งก็แอบเอ่ยวาจาว่า พระรูปนี้ทำดีต่อหน้า แต่ลับหลังก็ไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปนักหรอก คำพูดที่เต็มไปด้วยความอิจฉาและบาปปากนั้นค่อยๆสะสมโดยที่เจ้าตัวไม่เคยสำนึก ค่ำวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดสนิท เสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่รอบกำแพงวัด แม่ชีคำเอื้อยกำลังย่องออกจากศาลา มือหนึ่งหิ้วถุงข้าวปลาอาหาร อีกมือหนึ่งถือพวงมะม่วงที่เด็ดได้จากต้นตรงหน้ากุฏิหลวงพ่อ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความยินดีที่ได้ของฟรี ทว่าในเงามืดข้างกำแพงนั้นเอง สายลมเย็นระเยือกพัดผ่าน เหมือนมีเสียงคร่ำครวญและลากยาวดังมาจากป่าช้าเก่า เสียงนั้นทำให้นางชะงักหันไปมองด้วยใจที่สั่นไหว ไม่มีใครเห็น แต่เงาตะคุ่มตะคุ่มรูปร่างผอมสูงผิดมนุษย์กำลังยืนก้มมองหน้านาง โดยที่นางมองไม่เห็นเขาเลย เสียงนั้นกระซิบเบาๆว่า ของที่เอาไปมันไม่ใช่ของเจ้า บาปมันหนัก บาปมันหนักเหลือเกิน ทุกๆปีเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา วัดป่าโสภารามจะมีหนุ่มสาวจากหมู่บ้านใกล้ไกลมาขอบวชพราหมณ์ถือศีลแปดศีล10เพื่อปฏิบัติธรรมตามประเพณีของชาวอีสาน การบวชนี้จะแยกชายหญิงอย่างชัดเจน ฝั่งทางด้านซ้ายของวัดมีเรือนพักไม้ยกสูงสำหรับพราหมณ์เพศหญิง ส่วนฝั่งทางขวาสร้างเรือนอีกหลังไว้ให้พราหมณ์เพศชายอยู่กันอย่างเป็นระเบียบ หลวงพ่อเจ้าอาวาสจะตั้งกฎเข้มงวด ห้ามชายหญิงไปมาหาสู่กันโดยไม่จำเป็น ในหน้าที่ที่รับผิดชอบนั้นคือแม่ชีคำเอื้อย ถูกมอบหมายให้ดูแลพราหมณ์เพศหญิงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการจัดหาที่นอน จัดหาอาหาร หรือสอนวิธีนุ่งผ้าขาวให้เรียบร้อย ตลอดจนคอยกำกับให้ปฏิบัติศีลอย่างเคร่งครัด ส่วนทางด้านพราหมณ์เพศชายนั้นจะอยู่ในความดูแลของพระภิกษุภายในวัด ซึ่งต่างก็ปฏิบัติหน้าที่ตามสมควร เมื่อยามค่ำมาถึงแสงอาทิตย์โรยลา ไฟตามศาลาก็ถูกจุดให้ส่องสว่างเพียงบางมุม เงามืดที่ทอดยาวไปทั่วบริเวณกำแพงแก้ว แม่ชีคำเอื้อยก็มักจะถือโอกาสใช้เวลานั้น หิ้วถุงผ้าใบใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยของกิน ที่ชาวบ้านนำมาทำบุญเป็นประจำทุกวัน ในถุงนั้นจะเต็มไปด้วยข้าวปลาอาหาร ขนมหวาน ผลไม้ ไปจนถึงนมกล่องและขนมขบเคี้ยวต่างๆ ที่เหลือจากการถวายของพระ ฉับพลันที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นางก็จะเดินลัดเลาะทางเล็กๆออกไปทางประตูหลังวัด ทางด้านท้ายทุ่ง เพื่อนำไปให้ลูกชายที่อยู่บ้านท้ายทุ่ง หลายครั้งที่แม่ชีมาลัย เพื่อนแม่ชีซึ่งบวชอยู่ร่วมกัน เห็นเหตุการณ์ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากเตือน แม่ชีเอื้อย ของพวกนั้นนะ มันเป็นของกลางนะจ๊ะ ชาวบ้านเขาถวายเป็นบุญกุศล ไม่ควรเอาออกไปแบบนี้เลย แต่คำเตือนนั้นก็ถูกสวนกลับด้วยรอยยิ้มเรียบเฉยของแม่ชีคำเอื้อย ไม่เป็นไรหรอก แม่ชีมาลัย ของเหลือเยอะแยะ กินไม่หมดก็ทิ้งเปล่าๆ เอาไปให้ลูกกินยังได้บุญเสียอีกแน่ แม่ชีมาลัยได้ฟังแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้าถอนหายใจยาวก่อนจะพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่กังวล ถ้าอย่างนั้น ไปบอกหลวงพ่อเจ้าอาวาสก่อนเถอะจ้า จะได้ไม่เป็นบาป ทว่าคำตอบจากแม่ชีคำเอื้อยกลับทำให้หัวใจคนฟังยิ่งหนักอึ้งกว่าเดิม โธ่ไม่ต้องไปบอกหรอกแม่ชี หลวงพ่อกับฉันนะ สนิทดังพี่น้อง ท่านไม่ว่าหรอก สิ้นคำพูดนั้น เงามืดที่ทอดยาวอยู่ตรงริมกำแพงก็สั่นไหวเบาๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนฟังอยู่เงียบๆ วันนั้นวัดป่าโสภารามเต็มไปด้วยผู้คนที่แน่นขนาด เสียงฆ้อง กลอง ก้องกังวานไปทั่วท้องทุ่ง เป็นวันงานประจำปีที่ชาวบ้านเรียกว่า งานปิดทองหลวงพ่อใหญ่ งานบุญที่จัดสืบทอดกันมาหลายสิบปี แม่ชีคำเอื้อยกำลังเดินวุ่นวายไปมาอยู่ในครัวใหญ่ ช่วยจัดสำรับอาหาร ดูแลญาติโยมที่มาทำบุญ สีหน้าเคร่งขรึมแฝงด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่แววตากลับแฝงความภาคภูมิใจที่ตนดูเหมือนเป็นคนสำคัญของงาน ทว่าระหว่างที่กำลังหันไปตักน้ำชาใส่ขัน นางก็กลับเหลือบไปเห็นภาพหนึ่งตรงหน้ากุฏิของหลวงพ่อ หญิงชราผิวเหี่ยวย่น สวมผ้าซอมซ่อ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่เปื้อนสุข นั่นคือ แม่บัวผัน มารดาของแม่ชีคำเอื้อยนั่นเองกำลังยืนสนทนากับหลวงพ่ออย่างสนิทสนม หลวงพ่อเองก็พยักหน้าแสดงความเมตตา ทั้งสองเหมือนกำลังตกลงสิ่งสำคัญกันบางอย่าง แม่ชีคำเอื้อยมองภาพนั้นด้วยความแปลกใจ แต่ทว่าความวุ่นวายในงานทำให้นางไม่มีเวลาจะเข้าไปถาม กระทั่งในยามค่ำนั้น หลังเลิกงานแล้ว นางได้หอบถุงข้าวปลาอาหาร ขนม ผลไม้ที่เหลือจากงานกลับไปบ้านเช่นเคย เมื่อเดินเข้าประตูบ้านก็เห็นแม่บัวผันนั่งรออยู่ใต้ตะเกียงเจ้าพายุ แม่ชีคำเอื้อยเอ่ยถามด้วยความสงสัย แม่ วันนี้มาคุยอะไรกับหลวงพ่อหรือ เห็นยิ้มจนแก้มแทบจะปริ แม่บัวผันหันมายิ้มอ่อน แววตาสงบ แม่แก่แล้วเอื้อย แม่อยากทำบุญใหญ่สักครั้งสุดท้าย ก่อนแม่จะตายจากโลกนี้ไป เลยไปบอกหลวงพ่อว่าจะถวายที่ดินแปลงที่ติดกับวัด ครึ่งหนึ่ง ให้วัดเอาไว้สร้างกุศล ที่ดินเราอีกครึ่ง ก็ให้เอื้อย เก็บไว้ทำทุนเพื่อได้อยู่กับลูกกับหลานคำพูดนั้นทำให้เลือดในกายแม่ชีคำเอื้อยพุ่งพล่าน ใบหน้าบึ้งตึงขึ้นมาทันที แม่ แม่รู้ไหมว่าที่ดินตรงนั้น สมัยเนี้ยราคามันเท่าไหร่แล้ว ทำไมทำอะไรไม่บอกฉันก่อน มันใช่เรื่องไหมน่ะ แม่บัวผันคงยิ้มไม่ถือโทษโกรธลูก เอื้อยเอ้ย สมบัติภายนอก มันก็แค่ของชั่วคราว เอาไปก็ไม่ได้ ติดตัวเราไปก็ไม่ได้ มีแต่บุญนี่แหละที่ตามเราไป แทนที่แม่ชีจะสบายใจกลับยิ่งเดือดดาลนางโวยวายใส่แม่อย่างเสียงแข็งก่อนจะสะบัดถุงของกินลงกับพื้น แล้วเดินออกจากบ้านกลับไปวัดด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความโมโห คืนนั้นเสียงลมจากทุ่งนาพัดกระหน่ำบรรยากาศรอบวัดโสภารามดูอึมครึมขึ้นมาผิดปกติ เงามืดตรงทางเดินกลับวัดเหมือนมีร่างโปร่งแสงซ่อนเร้นอยู่กำลังเฝ้ามองแม่ชีคำเอื้อยด้วยสายตาที่เวทนาและหิวโหย รุ่งเช้าวันถัดมาแสงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า พระในวัดป่าโสภารามเพิ่งจะฉันข้าวเช้าเสร็จ ญาติโยมที่มาทำบุญก็ทยอยกลับบ้านกันเกือบหมด แม่ชีคำเอื้อยรีบยกย่ามเดินตรงไปยังกุฏิของหลวงพ่อสีหน้ามุ่งมั่น นางนั่งคุกเข่าลงก้มกราบแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า กราบเรียนหลวงพ่อเจ้าค่ะ โยมแม่มาบอกว่า คิดผิดที่อยากจะถวายที่ดินให้วัด ตอนนี้ท่านเปลี่ยนใจแล้วเจ้าค่ะไม่ถวายแล้วต้องขอโทษด้วยจริงๆหลวงพ่อเงียบไปครู่หนึ่งมองแม่ชีคำเอื้อยด้วยสายตาที่สงบสุดท้ายก็เอ่ยเสียงเบาๆออกมาว่า ถ้าอย่างนั้น โยมไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ก็ตามนั้นเถิดไม่มีใครบังคับหรอก แม่ชีคำเอื้อยกราบด้วยความโล่งใจในอกความสบายใจเอ่อล้นเหมือนปลดภาระใหญ่ที่ค้างคามานาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องนี้ก็ถึงหูแม่บัวผันมารดาผู้เฒ่า เมื่อรู้ว่าที่ดินที่ตั้งใจจะถวายเป็นบุญกุศลนั้นกลับถูกลูกสาวปฏิเสธแทนตนเอง หัวใจของคนแก่ก็ราวกับแตกสลายลงในพริบตา แม่บัวผันไม่พูดอะไรกับลูกตรงๆแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความเสียใจ กินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับ ความทุกข์นั้นกัดกินร่างกายให้ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วจากที่เคยเดินเหินได้กลับกลายเป็นนั่งโทรมเศร้าอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ทั้งวัน ไม่กี่เดือนต่อมาแม่บัวผันก็ล้มป่วยหนักและสิ้นลมหายใจอย่างสงบ โดยมีเพียงเสียงลมโหยหวนจากทุ่งนาที่พัดลอดหน้าต่างบ้านไม้เก่าของนางเป็นเพื่อน การตายครั้งนั้นไม่ใช่เพียงแค่พรากแม่จากลูกหากเป็นการเปิดรอยแผลใหญ่ในดวงชะตากรรมของแม่ชีคำเอื้อยโดยที่นางก็ไม่รู้เลยว่าความโมโหและความโลภในวันนั้นได้เปิดประตูบาปกรรมให้เดินตามติดตัว เรื่องราวของการตายของแม่บัวผัน แม่ของแม่ชีเอื้อยนั้น ได้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่ววัดป่าโสภาราม และหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านต่างโจทย์ขานกันว่า น่าสงสารแท้ แกตั้งใจว่าจะทำบุญถวายที่วัด แต่ลูกกลับห้ามเอาไว้ เฮ้อ แย่จริงๆ บ้างก็พากันส่ายหน้า บ้างก็เอาไปเล่าต่อเป็นอุทาหรณ์ เสียงซุบซิบนินทาเหล่านั้นก็เล็ดลอดเข้าหูแม่ชีเอื้อย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แม้จะพยายามทำหูทวนลม แต่ในใจก็เหมือนมีไฟร้อนรุ่มอยู่ในอกอยู่ตลอดเวลา หลังงานศพของแม่ผ่านไปได้ไม่นาน นางก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านเดิม แทนการจำวัดที่วัดป่าโสภาราม ใบหน้าที่เคยดูสดใสกลับโรยลา ดวงตาลึกโบเหมือนคนอดหลับอดนอน ผิวพรรณคล้ำหมอง จนใครๆที่พบเจอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่ชีเอื้อยดูโทรมลงไปหลายปีเลยนะ ไม่นานนัก อาการอ่อนเพลียก็ทวีขึ้นทุกวัน ร่างกายของแม่ชีเอื้อยทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด สภาพไม่ต่างอะไรกับแม่บัวผันก่อนเสียชีวิต ยิ่งทำให้ชาวบ้านบางคนลือกันไปต่างๆนานาว่า อาจจะเป็นเวรกรรมตามสนอง ในบ้านไม้หลังเก่าหลังนั้น เหลือเพียงลูกชายที่ชื่ออิน ที่คอยดูแลแม่อย่างใกล้ชิด เด็กหนุ่มวัย 20 ต้นๆ คอยหาข้าวหาน้ำ หายามาให้ แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว ใบหน้าและแววตาของแม่ก็ยังเต็มไปด้วยความหมองหม่น ไม่ต่างอะไรจากคนที่ถูกความทุกข์กัดกินไปทั้งกายและใจ กลางดึกคืนนั้น อินได้ยินเสียงแม่ของตนละเมอเพ้อถึงเสียงร้องคร่ำครวญร่างผอมสูงที่ยืนอยู่ริมหน้าต่าง บางครั้งก็เหมือนนางสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วร้องไห้เบาๆ พึมพำคำว่า แม่ แม่อย่าโกรธเอื้อยเลย ยามค่ำคืนในหมู่บ้านรอบวัดป่าโสภารามนั้นช่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเลไลที่แว่วก้องไปตามทุ่ง กับเสียงสุนัขที่เห่าหอนมาเป็นระยะระยะ แต่ในความเงียบนั้นกลับมีบางสิ่งที่ทำให้ผู้คนขนลุก ทุกครั้งที่นึกถึง หลายคืนต่อมา ชาวบ้านที่ยังไม่นอนต่างพากันเห็นเงาร่างสูงโย่งเกินมนุษย์ เดินงกงกเงินเงินออกจากบ้านไม้ของแม่ชีเอื้อย ร่างนั้นผอมสูง เดินโซซัดโซเซ ซี่โครงนูนบานออกมา ผิวคล้ำ หน้าดำไหม้เหมือนถูกไฟเผา มือยาว เท่าคันไถแกว่งไปมาอย่างน่ากลัว ทุกครั้งที่มันปรากฏตัวจะมีเสียงแหลมร้องเล็กๆ ราวกับเสียงลมที่ลอดกะโหลก ที่ร้องออกมาเหมือนความทุกข์ทรมานที่กัดกินอยู่ในหัวใจ แล้วทุกครั้งที่มันปรากฏตัว ร่างนั้นก็จะเดินตรงไปยังวัด กลางทุ่งนา แสงจันทร์สลัวสลัวส่องให้เห็นเงายาวเหยียด ลากไปกับพื้น บางคนถึงกับวิ่งเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่าง ไม่กล้าแม้แต่ชะโงกหน้าออกมาดู เรื่องเล่าของชาวบ้านเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว เมื่อคืนกูเห็นมันอีกแล้ววะ มันเดินออกมาจากบ้านแม่ชีเอื้อยนั่นละ ตรงไปยังทางวัด เออ กูก็เห็น มันร้องหิวเหมือนหมาหิวข้าว ฟังแล้วขนลุก แต่ไม่ว่าใครจะเห็นสักกี่ครั้ง ก็มักจะมีแค่คนเดียวที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย คือแม่ชีเอื้อย เพราะทุกครั้งที่เปรตออกเดิน นางก็มักจะหลับสนิทอยู่บนเสื่อเก่าๆ โดยไม่เคยลืมตาขึ้นมาเห็นภาพหลอนเหล่านั้น เรื่องราวของผีเปรตที่เดินจากบ้านแม่ชีเอื้อยไปยังวัด กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน และกระจายไปถึงผู้ที่มาบวชพราหมณ์ประจำปีที่วัดป่าโสภาราม ชาวบ้านหลายคนที่สงสัยในสิ่งที่เห็น จึงเดินมาถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสถึงเรื่องราวเหล่านี้ แต่หลวงพ่อกลับถอนหายใจเบาๆ ราวกับรู้ทุกสิ่งแล้วแต่ไม่อยากจะเปิดเผย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกรรมและเวร อาตมาไม่อยากจะพูด หลวงพ่อตอบเสียงเงียบแล้วหันหน้าก้มสวดมนต์ต่อ ความเงียบของหลวงพ่อนั้นทำให้ชาวบ้านยิ่งสงสัยมากขึ้น ไม่เพียงแต่ชาวบ้านที่นั้นที่เห็นผีเปรต ทุกคืนยามค่ำผู้ที่มาบวชพราหมณ์ภายในวัด ก็เริ่มเจอภาพหลอนคล้ายกัน เล่าเสียงลือจากหอพักพราหมณ์หญิงเผยว่า ทุกคืนจะมีร่างผอมสูงผิวคล้ำดำ มีใบหน้าที่เหี่ยวย่นผิดมนุษย์ ยืนอยู่ใกล้กำแพงวัดที่ติดกับหน้าต่าง ห้องนอนของพราหมณ์เพศหญิง บางครั้งก็อยู่เงียบๆ บางครั้งก็ร้องคร่ำครวญเสียงแหลมทำให้หน้าขนลุก บางคนถึงกับสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเสียงนั้นดังก้องเข้ามาเรื่อยๆ ราวกับมีบางสิ่งที่ลึกลับ ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เตียงของพวกเขา เรื่องนี้สร้างความหวาดหวั่นในหมู่ผู้บวช จนบางคนนอนไม่หลับ บางคนขอตัวออกจากวัดก่อนกำหนด โดยไม่มีใครกล้าพูดให้ชัดว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นคือผีเปรต แต่ทุกคนต่างรู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวที่แฝงอยู่ในเงามืดของวัดนั้น ทุกครั้งที่แม่ชีคำเอื้อยหลับตาลง ยามค่ำคืนจะไม่เคยสงบเหมือนเดิม ในความมืดนั้นนางก็มักจะเห็นแสงไฟสีแดงระอุลอยคล้ายเปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับ แสงนั้นร้อนจนเธอรู้สึกเหมือนถูกแผดเผาอยู่ในอก แม้จะเป็นช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นละเยือก แต่ร่างกายของนางกลับร้อนเผาจนเหงื่อไหลไคลย้อย บางครั้งนางก็พยายามกระซิบกับอิน ลูกชายที่คอยดูแลอยู่ข้างๆเตียง ร้อน ร้อน แม่ร้อนเหลือเกิน เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่แฝงไปด้วยความทุกข์ทรมานลึกๆ แม่ชีคำเอื้อยเริ่มรับรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ความฝัน นั่นคือกรรมที่ตามสนองจากการทำไว้ในอดีต จากการยึดที่ของที่ไม่ใช่ของตน การยึดมั่นถือมั่น การมองข้ามความดี ด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจนั้น นางพยายามจะบอกลูกชาย ให้เอาที่ดินไปคืนวัด เพื่อให้ได้ชำระกรรม แต่เสียงของนางกลับอ่อน จนอินแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไร และร่างกายของนางก็อ่อนแรงเกินกว่าจะพูดออกมาได้ น้ำตาไหลรินลงบนหมอนใบเก่าที่นอนอยู่ แววตาของแม่ชีคำเอื้อยเต็มไปด้วยความเสียใจ ตอนนี้นางเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เสียงลมหนาวพัดผ่านห้องไม้เก่าๆแผ่วเบา ในความเงียบนั้นมีเสียงกระซิบบางอย่างดังขึ้นข้างตัวของนาง ของที่เอาไปมันบาปหนักนัก มันบาปเหลือเกิน และนั่นคือคืนที่แม่ชีคำเอื้อยรู้สึกว่าเงามืดที่ติดตามนาง คือเปรตผู้หิวโหยไม่รู้จักจบสิ้น เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอ่อนของยามเช้าก็ลอดผ่านลงมาบนบ้านไม้หลังเก่า บ้านของแม่ชีคำเอื้อย อิน ลูกชายของเขาเดินเข้ามาในบ้านด้วยความกังวล เขาพบกับร่างของแม่ที่นอนอยู่ในเสื่อ สภาพนอนนิ่ง มือทั้งสองข้างแบออก อยู่ข้างลำตัว ดวงตาเบิกโพลงกำลังมองขึ้นไปข้างบนเหมือนกับดูอะไรบางสิ่ง ความเงียบในห้องนั้นหนักหน่วง ราวกับเวลาหยุดเดิน อินรีบวิ่งออกไปตามหลวงพ่อเจ้าอาวาส เมื่อหลวงพ่อมาถึงและก้มลงดูร่างของแม่ชีนั้นคำตอบก็ออกมาทำให้ทุกคนแทบช็อก ชีเอื้อย โดนแผ่นดินทับแล้ว หลวงพ่อเอ่ยเสียงเงียบแต่หนักแน่น ชาวบ้านที่ได้ฟังต่างส่ายหน้าพากันกระซิบอย่างหวาดกลัว เพราะทุกคนรู้ดีว่า โดนแผ่นดินทับนั้นหมายถึงอะไร นั่นคือชะตากรรมของเปรตผู้แบกกรรมหนักเอาไว้บนบ่า จากนั้นมาเรื่องของแม่ชีคำเอื้อยก็เป็นเพียงที่เล่าขานในหมู่บ้าน แต่กลายเป็นเรื่องเล่าขานในหมู่ของที่บวชพราหมณ์ที่วัด ทุกคืนจะมีเสียงร้องแผ่วๆที่แหลมและก้องกังวานเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง บางคนก็ถึงกับเห็นเงาร่างผอมสูง ปรากฏตัวอยู่ริมกำแพงวัด แบกก้อนหินขนาดใหญ่ หรือสิ่งของหนักๆไว้บนบ่า เดินงกๆไปมาราวกับไม่มีวันพัก เสียงนั้นเป็นเสียงคร่ำครวญที่ผสมกับความเจ็บปวด หิว หิว หิวเหลือเกิน มันหนัก หนักเหลือเกิน ไม่มีใครรู้ว่าเปรตผู้นั้นคือใคร แต่ในยามค่ำคืน ทุกครั้งที่ชาวบ้านหรือผู้ที่บวชจะได้ยินเสียงนั้น ทุกคนก็ต่างพากันผวา และยกมือสวดมนต์เงียบๆ เพราะสิ่งนั้นที่เขาเห็นคือการรับกรรมของแม่ชีคำเอื้อย ผู้ที่เคยมีศรัทธาและมุ่งมั่น แต่ปล่อยให้ความโลภนำพาตัวของเขาเองต้องแบกรับกรรมหนักเอาไว้ตลอดกาล จนถึงวันนี้เรื่องของเธอก็ยังถูกเล่าขานเป็นตำนานของหมู่บ้าน เป็นนิทานเตือนใจที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ลูกหลานฟังก่อนจะเข้านอน ว่าอย่าได้ประมาท เพราะกรรมไม่เคยลืมใคร และในคืนที่หนาวเหน็บ ยามที่ลมพัดผ่านกำแพงวัดป่าโสภาราม บางคนที่ยังมีหัวใจใสสะอาด อาจจะได้ยินเสียงแผ่วร้องเบาๆ จากความมืด บาปหนักเหลือเกิน เสียงนั้นคือเสียงของเปรตแม่ชีคำเอื้อย ผู้แบกรับกรรมตลอดกาล